นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม
เอ้าตายเหรอ เอ้าทำไมลงไปนอนเล่นอ่ะ เอ้าแล้วหูกูดับเหรอ โอเคลืมแดกข้าวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูตายตามแดกน้ำก่อน อืมดีนะ ดีนะพี่สุลต่านตายก่อนไม่งั้นกูตายก่อนแน่เลย